สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะจะมารีวิวลำโพง kts หนึ่งสองหกหก ลำโพงบลูทูธขนาด สี่ นิ้ว สอง ดอกนะครับ แล้วก็เป็นลำโพงแบบที่สามารถเชื่อมต่อแบบ ที ดับเบิลยู เอส ก็คือสามารถเชื่อมต่อ สอง ลำโพงเข้าหากันได้เลยนะครับ เปิดเพลงอะไรเนี่ยมันจะดังทั้ง สอง อันพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นลำโพงแบบไร้สาย แล้ววันนี้จะมาทดสอบระบบไมโครโฟนนะครับ ก็คือมันสามารถเสียบไมโครโฟนเข้าที่ช่อง ช่อง ไมโครโฟนด้านหลังของลำโพงได้นะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาลองเป็นไมค์แบบไร้สายนะครับ เป็นไมค์ของ เอ็น ที เอส เอส เอ็น หกหกแปด นะครับ เป็นไมค์ไมค์ลอยความถี่ ยู เอช เอฟ แล้วก็จะต่อกีตาร์โปร่งไฟฟ้าเป็นแบบแจ็คเสียบนะครับ ถ้าใครมีไมค์เป็นแบบไมค์สายก็สามารถเสียบได้ แต่วันนี้จะลองแบบไมค์ลอยกับกีตาร์โปร่งนะครับ ให้ดูว่าเสียงที่ออกมาจะเป็นยังไงนะครับสำหรับการฟังเสียงเพลง ทุกคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับ จากที่เคยรีวิวไป แต่ว่าวันนี้จะมาลองรีวิวเป็นเสียงของกีตาร์โปร่งไฟฟ้ากับเสียงไมค์นะครับ ในการบันทึกเสียงนะครับ ผมจะใช้ โทรศัพท์มือถือ Samsung นะครับ Samsung Galaxy Note สิบ นะครับ เสียงที่ได้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเสียงที่ได้จากโทรศัพท์ ถ้าทุกคนฟังเนี่ยมันอาจจะมีเสียงรบกวนบ้าง เสียงอะไรบ้างนะครับ อาจจะทำให้ มันไม่ได้ยิน เสียงที่แท้จริงจริงๆนะครับ แนะนำว่าลองใส่หูฟังอาจจะได้ยินเสียงเบสเสียงอะไรที่มันชัดขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็พูดกับโทรศัพท์เลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง ไมโครโฟนกันดูก่อน เอ็น ที เอส หกหกแปด นะครับ ใครที่สนใจสินค้าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในคำอธิบายคลิปนะครับ เป็นไมโครโฟน ไมค์ลอยแบบคู่นะครับ แล้วก็ ตัวรับสัญญาณแบบนี้มีที่ชาร์จได้นะครับ ส่วนไมค์เนี่ย จะใช้ ถ่าน นะครับ ขนาด สอง เอ นะครับ สอง เอ สองก้อนแบบนี้ใส่เข้าไป ปุ่มใช้งานง่ายนะครับ มีปุ่มเปิดปิดแล้วก็ปุ่มเซตค่าความถี่ จอเป็นดิจิตอลหรูหรานะครับ แบบนี้ กดค้างไว้ก็ปิด ส่วนตัว รับสัญญาณนะครับ ก็มีสวิตช์เปิดปิด เราก็เปิดสวิตช์ไฟมันก็จะติดตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็เอาเนี้ยไปเสียบเข้าที่ด้านหลังของลำโพง ตรงนี้มันจะมีรูปใหม่ เนี่ยเสียบเข้าแบบนี้ ทีนี้ก็เปิดไมค์ได้เลย เดี๋ยวลองฟังเสียง
ฮัลโหล ฮัลโหล ทดสอบหนึ่งสองสาม ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้า ทดสอบหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า ดังเกินไปไหมถ้าดังเกินไป
เบาเสียงได้ มันจะหอน
ฮัลโหล test ทดสอบหนึ่งสองสาม ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเช็คทดสอบทดสอบหนึ่งสอง เสียงดีเลยทีเดียวนะผมว่า ไม่สองไม่หนึ่งไม่หนึ่ง ไม่สองไม่สอง สีส้ม สีน้ำเงินทดสอบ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 
โอเคเสียงไมค์ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวจะลองเสียงกีตาร์โปร่งดูบ้างนะครับกีตาร์โปร่งก็จะใช้เป็นแจ็คเสียบนะครับ นี่ แจ็คสายไฟฟ้า แล้วก็เสียบเข้าไปที่ช่องไมค์เหมือนเดิม นะครับก็ กีตาร์ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับโอเค